สวัสดีค่ะ ถึงบ้านพัทยาแล้วค่ะ มาถึงก็ เหนื่อยเหนื่อยค่ะ เดินทางเนาะ เดินทางออกจากเขาใหญ่มาก็ ฝนก็ ก่อนจะออกฝนตกหนักมาก กว่าจะได้ออกมา มาก็มาแวะชิงช่องค่ะ มาชิงช่องมาแวะฉี่ที่บ้านกทม เพราะไม่กล้าเข้าห้องน้ำ <laughs> สาธารณะแล้วก็แวะเข้าไปฉี่ ที่ที่บ้านนะคะ แล้วเสร็จแล้วก็ออกบึ่งมาพัทยาเลยนะคะ มาถึงสักพักใหญ่ๆแล้วค่ะ จัดของจัดอะไรเรียบร้อยก็ จัดของจัดเรียบร้อยก็เลยออกมานั่งหม่ำอะไรนิดๆอยู่ข้างนอก คนเดียวอีกแล้วแหละ เพราะว่าเลขาเพื่อนก็อยู่ในมุมของเพื่อนเพื่อนเมื่อยเพื่อนขับรถเนาะ เอ่อกลินจะพูดสั้นๆนะคะ ถึงเรื่องราวของ เอ่อ จรรยาบรรณมนุษย์ <laughs> จรรยาบรรณมนุษย์คืออะไร จรรยาบรรณมนุษย์ก็มีนะคะ จรรยาบรรณไม่ใช่มีเฉพาะ เอ่อ ไม่ใช่มีเฉพาะ คนที่มีอาชีพเป็นจรรยาบรรณ เป็นทนาย เป็นหมอ เป็นอะไรนะคะ จรรยาบรรณมนุษย์ก็มีค่ะ จรรยาบรรณมนุษย์คืออะไร จรรยาบรรณมนุษย์ก็คือว่า มีมนุษยธรรม มีคุณธรรม มีศีลธรรมประจำใจ มีความเมตตาปราณี แล้วก็มีความจริงใจซื่อสัตย์ ต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน นะคะนั่นคือจรรยาบรรณของมนุษย์สำหรับพี่กลินนะคะ คนเราถ้าเรามีจรรยาบรรณไม่ว่าเราจะอยู่ในตำแหน่งอะไรทำอะไรอยู่ หรือแม้แต่เป็นปุถุชนคนธรรมดา ก็สามารถยึดกับจรรยาบรรณใดๆของเราได้เพื่อให้เราเป็นคนที่มีคุณภาพนั่นเองนะคะ วันนี้ก็ชิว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 ริมสระน้ำนิดนึงนะคะ ค่ะ ตอนแรกว่าจะมีมา คนมาสมทบ ปรากฏว่า มีน้องไม่สบายคนหนึ่ง มีน้องไม่สบายเป็นไข้ก็เลยต้องหลีกเลี่ยงไปก่อนนะคะ เพราะว่าตัว พี่กลินเองไม่ได้ฉีดวัคซีนเนี่ยต้อง อยู่อย่างแบบระมัดระวังให้มากๆ ว่าตอนนี้ก็โควิดก็เริ่มระบาด อย่าลืมนะคะเพื่อนๆดูแลตัวเองนะคะ ไปไหนก็อย่าเพิ่งเปิดแมสเปิดอะไรนะใส่แมสนะคะ ไปข้างนอกต้องใส่แมสแล้วก็พกเจลล้างมือนะคะ จะได้ปลอดภัยจะได้ไม่ต้องติดเชื้อไม่ว่าจะเป็นไข้หวัดใหญ่หรือโควิดใดๆ หรือหวัดธรรมดาก็ไม่ควรจะเป็น เพราะเป็นแล้วมันลำบากนะคะ เป็นแล้วมันไม่สบายตัวค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ ยังไม่ได้ไลฟ์สดเลยค่ะ สวัสดีค่ะ จ้าเอ เปลี่ยนบรรยากาศนิดนึงนะคะ เปลี่ยนบรรยากาศ เอ่อจุกเจ้าอยู่ที่รีสอร์ท นานไปมันก็ รู้สึกว่า อึดอัดอุดอู้เนาะ <laughs> มาเปลี่ยนบรรยากาศสักหน่อยพอดีมาธุระค่ะ มาธุระเนาะก็เลยแวะมาดูบ้านพัทยานิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะ ดูแลทำความสะอาดแล้วก็จะมีคนเข้ามาดู ค่ะ จะมีคนเข้ามาดูว่าจะมาซื้อมาอะไรนี่จริงๆไม่อยากขายแล้วค่ะ ชอบมากเลยอ่ะบรรยากาศมีสระว่ายน้ำอย่างนี้เนาะ แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไง อย่างนี้น่าดิ้งน่าดริ้งนะแต่ไม่มีเพื่อนดิ้ง เดี๋ยวเจอกันในไลฟ์นะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ